มาถึงคิวของสายล่อฟ้านะครับ ครับ พร้อมจะล่อฟ้ากันหรือยังครับ เหมือนมันรู้ตัว พอฟ้าจะผ่ามันไปแล้ว
ครับปรบมือต้อนรับชวนนท์อินทรโกมาลย์สุตครับ
พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ แม่นึกว่าจะไม่ได้ดอกไม้ซะแล้ว พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่มารวมเวทีผ่าความจริงที่เขตลาดพร้าวแห่งนี้ ทราบดีว่าพี่น้องทุกท่านนั้นเดินทางมายากลำบาก เพราะรถมันติด ผมก็ไม่รู้ครับตอนแรกมันติดเพราะอะไร ตอนหลังมาเห็นนี่เองว่าแถวนี้ มันมีแบบนี้อยู่ด้วยพี่น้อง พี่น้องที่เคารพรักครับ ได้มะม่วงด้วยวันนี้ พี่น้องที่เคารพรักครับ ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องจริงๆเพราะวันนี้ เราเห็นได้ชัดครับ ว่าความจริงมันกำลังปกคลุมไปทั่วประเทศ ความจริงมันกำลังตามล่าคนเลว เพราะฉะนั้นเวลาความจริงไปไหนมันถึงมีพวกนี้มาก่อกวน แล้วพวกเราก็จะหนาตาหนาตาหนาตาขึ้นเรื่อยๆจนพวกมันเป็นส่วนน้อยของประเทศ พี่น้องที่เคารพ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาวันที่ 19 นายกรัฐมนตรี ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตร ส่งจดหมายเชิญหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ บอกเข้าไปร่วมพูดคุยในสภาปฏิรูปหน่อย แต่ที่ผมแปลกใจพี่น้องเขาส่งจดหมายมาบอกขอเชิญไปวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม ที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา ไม่มีรายละเอียดอย่างอื่นครับ จะไปคุยอะไรจะไปทำอะไรไม่บอก เปิดไปหน้าสองพี่น้อง ปรากฏแนบคำพูดของนายกที่อ่านออกทีวีวันก่อนมาให้พวกเราอ่านซ้ำอีกที ฝากไปบอกว่าไอ้สปีดแบบนี้เก็บไว้ให้ยิ่งลักษณ์อ่านคนเดียวพวกกูไม่อ่าน แล้วจะปฏิรูปครับ บอกว่าเชิญหลายฝ่ายมาพูดคุยหันหน้าเข้ามาพูดคุยให้เกิดความปรองดองให้เกิดความสงบให้เกิดสันติสุขในประเทศไทย นี่ขนาดว่าพวกเรา ยังไม่ได้ไปทำอะไรพวกเขานะครับ ยังไม่ได้ไปต่อว่าคุณยิ่งลักษณ์ ยังไม่ได้ไปคุกคามข่มขู่ พรุ่งนี้จะพูดคุยเรื่องสงบสันติ 9 โมงเช้าแล้วดูพวกมันทำ เพราะฉะนั้นคุณยิ่งลักษณ์ไม่ต้องแสดงละครทางการเมืองอีกแล้ว วันนี้ไม่มีใครหลงเชื่อ วันนี้ไม่มีใครหลงหน้าหวานๆอย่างยิ่งลักษณ์อีกแล้ว แม้บอกยิ่งลักษณ์หน้าหวานเดี๋ยวโดนบ่นอีกเนี่ย พี่น้องที่เคารพ เรา ทำงานในสภากันมา 2-3 สัปดาห์ต่อเนื่องครับ วันนี้สสประชาธิปัตย์หลายคนอาจจะดูอิดโรยซะหน่อย แต่ไม่ได้หนีไปเที่ยวที่ไหน ทำงานหามรุ่งหามค่ำกันอยู่ในสภา ที่ต้องทำงานหนักเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายนิรโทษกรรมครับ กฎหมายที่ต้องการล้างผิดให้กับคนที่ฆ่าคนที่เผาคนที่หมิ่นสถาบันกฎหมายอย่างนี้ผ่านไปไม่ได้ เราจึงต้องลุกขึ้นพูด ลุกขึ้นอภิปรายลุกขึ้นชี้แจง เสนอผู้อภิปรายไป60คนครับ ด้วยความร่วมมือของรัฐบาลบอกจะใช้เวทีของสภาเป็นทางออกในการหารือประชาธิปัตย์เสนอไป60คนได้พูด3คนมันปิดประชุม เพราะเขารู้ไงครับ เพราะเขารู้ไงครับว่าถ้าพูดมากประชาชนก็จะรู้มาก ถ้าปิดหูปิดตาปิดปากฝ่ายค้านได้เมื่อไหร่ก็เท่ากับปิดหูปิดตาประชาชนทั้งประเทศ นี่ไงครับมันพฤติกรรมเดียวกัน ในสภาก็ใช้อำนาจมาปิดปากฝ่ายค้าน นอกสภาก็ใช้พวกนี้มาปิดปากพวกเรา แต่เราจะไม่ยอมหรอกครับ มันเลยขั้นตอนมานั้นมานานแล้วคุณยิ่งลักษณ์ วันนี้ประเทศไทยตาสว่างทั้งประเทศแล้ว เราจะไม่ยอมให้รัฐบาลชุดไหนหรือพรรคการเมืองแบบไหนใช้เครื่องมือคือประชาชนไปหากินทางการเมือง ปี 2553 ปลุกระดมคนเข้ามา อ้างว่ารัฐบาลประชาธิปัตย์ไม่ใช่ประชาธิปไตยอ้างว่าจะล้มอำมาตย์อ้างว่าจะแก้สองมาตรฐาน ประชาชนหลงเชื่อเข้ามาชุมนุมกลางเมืองหลวง ปรากฏว่าปล่อยชายชุดดำติดอาวุธ ทั้งปืนอาวุธสงครามระเบิด M79 M67 สังหารประชาชนสังหารทหารเสียชีวิตไป90กว่าศพ แล้ววันนี้ตัวเองกลับมาเป็นรัฐบาล ไหนล่ะครับที่บอกจะแก้ปัญหา ความเหลื่อมล้ำ ไหนล่ะครับที่บอกจะแก้ปัญหาสองมาตรฐาน ถ้าพูดถึงความเหลื่อมล้ำ พี่น้องรู้ไว้เลยครับ กองทุนการออมแห่งชาติ ที่พรรคประชาธิปัตย์ได้ก่อร่างสร้างตนเอาไว้ ให้ประชาชนที่ไม่ใช่ข้าราชการไม่ใช่พนักงานรัฐวิสาหกิจ เป็นประชาชนหาเช้ากินค่ำได้มีโอกาสได้มีบำเหน็จบำนาญหลังเกษียณอายุ 60 ปี เราตั้งไว้เรียบร้อยทุกอย่างครับ เพียงแต่รัฐบาลใส่เงินมาในกองทุน 1,000 ล้าน กองทุนนี้เดินหน้าได้ทันทีพี่น้องทุกคนเติมเงินเข้าไปทุกเดือนทุกเดือนหลังเกษียณมีเงินใช้มีความมั่นคงในชีวิต ปรากฏว่า2 ปีที่ผ่านมาครับ รัฐบาลชุดนี้ไม่ให้เงินให้กองทุนการออมตั้งตัวได้ และรัฐบาลในปีนี้ในงบประมาณของปีนี้ที่เพิ่งผ่านวาระ2เมื่อวานกองทุนการเงินการออมแห่งชาติไม่ได้เงินสักบาทเดียว และนี่แหละครับ นี่แหละครับการจะแก้ปัญหาสองมาตรฐานการจะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำของประชาชน วันนี้คุณมีอำนาจจากศพของประชาชนเข้ามาบริหารประเทศเคยทำอะไรตามสัญญาสักข้อไหม วันๆคิดแต่จะแก้รัฐธรรมนูญคิดแต่จะออกกฎหมายล้างผิด แล้วผมก็แปลกใจนะครับ ไอ้ที่มา ก็ถ้าพวกมึงบริสุทธิ์ขอล้างผิดทำไม ไอ้คนที่โดนกล่าวหานั่งอยู่กันแถวๆนี้เนี่ยเป็นคนยืนในสภาต่อต้านกฎหมายล้างผิดมาโดยตลอด นี่แหละครับคือข้อเท็จจริงของเมืองไทยวันนี้ เราจะไม่ยอมถูกหลอก และเราก็ไม่ยอมให้ประชาชนไม่ว่าจะเป็นคนสีไหนถูกหลอกเป็นเครื่องมือสังเวยให้กับรัฐบาลแบบนี้อีกต่อไป พี่น้องที่เคารพ กฎหมายนิรโทษกรรม นายกรัฐมนตรี บอกว่าใช้เวทีของสภามาหาทางออกกัน อภิปรายกันไปเท่าไหร่ครับ เกือบทั้งวัน ไม่เห็นนายกรัฐมนตรีแม้แต่วินาทีเดียว มีคนถามว่านายกรัฐมนตรีหายไปไหนในวันนั้น ก็ไปดูเสือสิงห์กระทิง โอ้โหทาริสมันจะจับไหวไหมวะเนี่ย ไอ้นั่นกฎหมายนิรโทษกรรม พองบประมาณครับ งบประมาณ2,500,000 ล้าน ที่เขาจะเอาเงินของพี่น้องประชาชนทุกคนไปใช้ในปีหน้า แจกแจงเป็นกระทรวงทบวงกรม อันนี้สำคัญครับ สำคัญเพราะว่าสมาชิกของพรรคฝ่ายค้านจะได้อภิปรายบอกว่ากระทรวงนี้ใช้เงินไม่ดีไม่มีประสิทธิภาพควรจะปรับปรุงอย่างไร แล้วที่สำคัญก็คือว่า นายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้บริหารสูงสุดของฝ่ายบริหารเป็นผู้มีอำนาจในการเอาเงินไปใช้ ท่านต้องเข้ามารับฟังครับ ว่าผู้แทนของประชาชนเขาห่วงอะไรเขาตักเตือนเขาติติงเขาให้ความเห็นอะไรเพื่อไปปรับปรุงให้ใช้เงินภาษีของประชาชนให้ดีให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ปรากฏว่า นายกรัฐมนตรีอภิปรายกันวันแรกของงบประมาณ สภาเปิด 13 นาฬิกาหรือบ่ายโมงตรง นายกรัฐมนตรีเป็นเด็กดีมาโรงเรียนตั้งแต่ 11 โมง ผมก็นึกว่าตั้งใจเรียน มาเตรียมอ่านข้อมูลก่อนจะได้เข้าห้องเรียนอีก2 ชั่วโมง ปรากฏว่า 11:45 เซ็นชื่อแล้วหนีไปเที่ยวเลย เรา 4-5 วันต่อมาจนมาวันสุดท้ายเมื่อวานนี้ ไม่มีใครเห็นนายกในห้องประชุมสภาเลยแม้แต่วินาทีเดียว แต่เมื่อวานมานะครับ เมื่อวานเผอิญผมเดินผ่านหน้าห้องนายก เห็นนั่งคุยกับใครอยู่ไม่รู้ คุณสิริโชคกับเทพไทยอยากจะเข้าไปขอถ่ายรูป ล้อเล่นล้อเล่น แต่พอเราเห็นนายกรัฐมนตรีนั่งอยู่ คุณวิทยาแก้วภราดัยก็ลุกขึ้นพูด ปัญหาม็อบราคายางที่จังหวัดนครศรีธรรมราช บอกว่าขณะนี้สถานการณ์มันตึงเครียดมาก ประชาชนออกมา 3,000 4,000 คน ตำรวจบุกเข้าไปสลายการชุมนุมทั้งๆที่เขามาเรียกร้องตามกระบวนการประชาธิปไตย เมื่อเช้าก็มีภาพครับ พี่น้องชาวสวนยางคนหนึ่งโดนตำรวจปราบจลาจล4 คนรุมกระทืบ แล้วอย่างนี้แหละครับ ที่บอกอยากจะดูแลประชาชนทุกคน แล้วอย่างนี้แหละครับ ที่บอกจะนำความปรองดองกลับคืนสู่ประเทศ คุณวิทยาก็บอกว่าผมมีจดหมายจากสสภาคใต้ทุกคนอยากจะไปนำเรียนนายกรัฐมนตรีแล้วเมื่อกี้ก็เห็นว่าอยู่ในห้อง พอคุณวิทยาพูดเสร็จปิดไมค์เดินออกไปนายกวิ่งออกไปเร็วกว่า มันลำบากมากไหมครับรับฟังปัญหาของประชาชนเนี่ย มันลำบากมากไหมที่จะทำงานให้ประชาชน เพราะถ้ามันลำบากกับคุณมากออกไป คนถามหลายคนครับตั้งแต่นิรโทษกรรมตั้งแต่งบประมาณตั้งแต่แก้รัฐธรรมนูญว่านายกหายไปไหน ผมเพิ่งได้คำตอบ วันนี้แหละครับ นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยไม่ได้หายไปไหนครับ แต่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยในวันนี้ไม่มี เพราะบริหารแบบนี้ไม่มีประเทศไหนเขาเรียกนายก พี่น้องที่เคารพ เวลาไม่พอแล้วนะครับแต่ผมยังจะอยู่กับพี่น้องต่อไป ผมกราบเรียนว่า วันนี้เวลานี้ เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญของประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทย และเราทุกคนจะมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของประเทศในครั้งนี้ เราจะกระทำทุกอย่างภายใต้ขอบเขตของกฎหมายตามสิทธิ์ในรัฐธรรมนูญ เราจะทำทุกอย่างเพื่อเคลื่อนไหวเรียกร้องความชอบธรรมให้กลับคืนสู่แผ่นดินไทย เราจะไม่ยอมให้เมืองไทย ตกเป็นตัวประกันของโจรในคราบนักการเมืองอีกแล้ว พี่น้องพร้อมจะสู้ไปกับเราไหมครับ สู้ไหมครับ สู้ไหมครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านครับ
ปรบมือดังๆอีกครั้งครับชวนนท์อินทรโกมาลย์สุตครับสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคประชาธิปัตย์นะครับเข้มแข็งทั้งนอกเวทีสภาและ